อันนี้เป็นงานติดตั้งหลังคา รีโว้ แค็ป นะคะ ซีรีส์ห้าค่ะ งานตรงรุ่นนะคะ หลังคาจะเสมอเก๋งค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเป็นเป็นงานลูกค้าสั่งทำสีใหม่นะคะ พร้อมใส่กั้นหน้าค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่กั้นหน้าก็คือไม่ต้องซีลยางฮิเพงนะคะ ตรงนี้จะกันน้ำได้ค่ะ กันน้ำได้ดีกว่าค่ะ นะคะ อันนี้ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ซีลซิลิโคนเรียบร้อยค่ะ เดินไฟเรียบร้อยค่ะ นะคะ นี่นะคะ กั้นหน้าค่ะ หลังนี้จะติดฟิล์ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนี่ยค่ะ สนใจติดตั้งหลังคาแครี่บอยสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด แปด หก สี่ สอง ห้า หก ค่ะ เก๋นะคะ หรือว่าจะอีกเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ช่างปานค่ะ